สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกรณยุทธโพธารามิก ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งมอบโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่กลุ่มส่งเสริมอาชีพจำนวน หก กลุ่ม และโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่เกษตรกรจำนวน สิบเจ็ด ราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรและราษฎรในพื้นที่ตำบลเป้าหมาย มีความพออยู่พอกิน พอใช้ สร้างรายได้ภายในครัวเรือน มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ ณ ตำบลท่าสแก ตำบลบ้านดง และตำบลสวนเมี่ยง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปฏิบัติงานก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ โรงเรือนไก่พื้นเมือง และคอกปุ๋ยหมักให้กับราษฎรบ้านเฮโก ตามโครงการเกษตรผสมผสานและพัฒนาช่วยเหลือประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ณ บ้านเฮโก หมู่ สิบสี่ ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยดำเนินกิจกรรมกับกลุ่มเกษตรกรในการปลูกผักพืชผักสวนครัวในแปลงเกษตร พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาในบ่อดิน เพื่อเป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรต่อไป ณ พื้นที่ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ